This is Bluebik Talk Podcast Ambition to Reality.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Bluebik Talk Podcast Podcast ที่จะพาไปพูดคุยกับ Talent จากทีมต่างๆของ Bluebik มาร่วมแชร์มุมมองและ Insight จากการทำงานที่น่าสนใจเพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของ Dark Web ผ่านหูกันมาบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อขายของผิดกฎหมาย การรับจ้างก่ออาชญากรรมต่างๆ รวมไปถึงการเรียกค่าไถ่ข้อมูลหรือว่า Ransomware แต่สำหรับโฉมหน้าของ Dark Web ในปี 2023 ตอนนี้เมื่อเข้าไปแล้วเราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะ Bluebik Talk Podcast ใน EP นี้ชวนพี่พลพลสุธี Director ของ Bluebik Titan นะคะ ที่ดูแลงานในด้าน Cyber Security ของ Bluebik มาพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่พล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อย่างที่เฟิร์นเกริ่นไปเลยค่ะ เราพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของ Dark Web นะคะ ใน EP นี้ พี่พล wrap up ให้ฟังสั้นๆนิดนึงว่าจริงๆแล้ว Dark Web มันคืออะไร แล้วก็ เราจะสามารถเข้าถึงเว็บพวกนี้ได้ยังไงบ้างคะ
โอเค ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับว่า Dark Web เนี่ยจริงๆก็เหมือนเป็นเว็บไซต์ทั่วไปแหละครับ เพียงแต่ว่ามันอยู่ลึกเข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็วิธีการเข้าถึงก็จะต้องใช้วิธีการพิเศษ ทีนี้เว็บไซต์ที่เรารู้จักกันทั่วไปเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Surface Web หรือเป็นเว็บที่มันมีการโฆษณา มันมีการให้ Search Engine ต่างๆเนี่ยมาทำ Index หรือว่าสารบัญนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปตามเว็บต่างๆ เพื่อที่จะใช้บริการเนี่ยเราก็อาจจะไปหาจากตัว Search Engine ที่เรารู้จักที่มีชื่อเสียง แต่ว่า Dark Web เนี่ย ก็เป็นอีกเว็บอีกรูปแบบหนึ่งที่Search Engine ก็ไม่ได้ทำสารบัญเอาไว้นะครับ มันก็ซ่อนอยู่ในอินเทอร์เน็ตที่ลึกนะครับ ใครไม่รู้จัก address ไม่รู้จัก URL ของเว็บเหล่านั้นเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยง่าย ในมุมของการเข้าถึงเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็เปิดเผยกันตรงนี้เลยกันว่ามันเรียกว่าเป็น เว็บเบราว์เซอร์ยี่ห้อหนึ่งที่เรียกว่า Tor นะครับ การเข้าถึง Dark Web เนี่ยก็ต้องเข้าผ่าน Tor browser นะครับ ถามว่าทำไมด้วยกลไกทางด้านการเข้าถึงทางเครือข่ายแล้วกันนะครับ มันอาจจะมีการ พยายามที่จะ connect ไปยังเครือข่ายพิเศษต่างๆ รูปแบบการเชื่อมต่อแบบพิเศษนะครับ แต่ว่าโดยง่ายโดยสรุปก็คือว่าเราสามารถจะดาวน์โหลด Tor browser แล้วก็ใช้ในการเข้าถึง Dark Web เหล่านั้น โดยการที่เราก็ใส่ URL ของ Dark Web ที่เรารู้มานะครับ เพื่อเข้าถึง Dark Web ที่เราต้องการ
หลักๆคือกระบวนการเข้าผ่านช่องทางพิเศษ ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบ Dark Web ในปี 2023 กับช่วงเริ่มต้นของมันเนี่ย หน้าตามันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงอะคะ
จริงๆพอพูดถึง Dark Web เนี่ย ด้วยความที่ มันมีคำว่า Dark อยู่เนี่ยแน่นอนว่าหมายถึงเรื่องของสิ่งที่ผิดกฎหมายอาจจะเป็นเรื่องของอาชญากรรมนะครับก็จะไป
อืม อืม
จัดอยู่ในหมวดหมู่ของ Dark Web นะครับซึ่ง ผมมองว่า ด้วยคำจำกัดความของ Dark Web เนี่ยอะไรที่มันเป็นเว็บที่อยู่เข้าข่ายกับเรื่องของผิดกฎหมายหรืออาชญากรรมเนี่ยก็
อืม
ถูกจัดให้เป็นเรื่องของ Dark Web ทีนี้
อืม
อาชญากรรมออนไลน์สมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะต่างกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยใน Dark Web เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการขายข้อมูล
อืม
ที่เป็นข้อมูลทางการเงิน แฮ็กบัตรเครดิตมาได้แฮ็ก Account PayPal มาได้ก็ไปขายกันใน
อืม
Dark Web นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่แต่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยมันมีรูปแบบของขบวนการ ของอาชญากรต่างๆที่มันมีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปนะครับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า ransomware แก๊งเนี่ย
อืม
หรือว่าใช้เครื่องมือก็คือ malware ที่ไปโจมตีเครือข่ายขององค์กรต่างๆแล้วก็พยายามจะขโมยข้อมูลหรือว่าพยายามจะไปล็อกระบบสารสนเทศต่างๆไม่ให้บริการต่อไปได้นะครับก็จะมาทำเว็บไซต์ใน Dark Web เหมือนกัน
อืม
นะครับก็จะมีกลุ่ม ransomware แก๊งพวกนี้แหละที่มีมาตั้งเว็บไซต์ต่างๆถามว่ามาตั้งทำไมนะครับก็คือมาตั้งเนี่ยเพื่อที่จะประกาศว่าเขาได้ ทำการแฮ็กระบบขององค์กรต่างๆที่มีชื่อเสียงเรียงนามดังต่อไปนี้นะ แล้วเขาก็
อืม
มีคำขู่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการต่อรองหรือว่าติดต่อมาจากองค์กรเหล่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยภายในระยะเวลาเท่าไหร่ เขาจะเปิดเผยข้อมูลที่เขาแฮ็กมาได้นะครับหรือว่าอาจจะมีการขายข้อมูลต่อไปให้กับผู้ที่สนใจนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีการแฮ็กต่อเนื่องไปอีกนะครับตรงนั้นก็เป็นรูปแบบพฤติกรรมหรือว่ารูปแบบอาชญากรรมที่เกิดขึ้น ในยุคหลังๆนะครับก็คือจะมีคนที่ตั้งตัวเองเป็นกลุ่มแก๊งนะครับที่เอา
อืม
ransomware ไปโจมตีองค์กรต่างๆแล้วก็มาทำเว็บไซต์ในลักษณะแบบเดียวกันนี้อยู่หลายกลุ่มเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะเปิด
อืม
เว็บไซต์บางส่วนให้ดูว่าหน้าตาของ เว็บไซต์ของแก๊งเหล่านั้นเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็สิ่งที่เขาโพสต์สิ่งที่เขาข่มขู่สิ่งที่เขาเปิดเผยข้อมูลต่างๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
พี่พลนำเสนอมาขนาดนี้ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะให้พี่พลพาชมนิดนึงว่า Dark Web ในปี 2023 เป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์
ค่ะ
ตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์จริงนะ ถ้าใครจะเข้าก็ใช้ความระมัดระวังส่วนบุคคลนะครับ
อืม
เราไม่แนะนำให้ เข้าถึงนะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อการศึกษา เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่บอกว่าเขา มีการขายนะครับ เรียกว่า Account หรือว่าข้อมูลทางการเงินที่เขาแฮ็กมาได้นะครับ
อืม
ตัวอย่างเช่นอะไร อย่างเช่น PayPal Account นะครับ เขาก็จะมีการขายนะครับ ตัว PayPal Account ที่เขาแฮ็กมาได้นะครับ ด้วยเทคนิคต่างๆ
อืม
หรือเป็นข้อมูลบัตรเครดิตเห็นไหมครับว่ามีบัตรต่างๆ ที่บอกว่ายังมีวงเงินเหลืออยู่ให้ใช้นะครับ
อืม
หรือว่าเป็น gift card นะครับ ที่ต่างประเทศขายดีนะครับ gift card ไม่ว่าจะเป็น Amazon Xbox หรือว่าพวก Netflix ต่างๆ ก็จะมีการขาย
อืม
เป็น gift card นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จริงๆมันก็เป็นโค้ดทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับถ้าว่าสามารถที่จะล่วงรู้หรือว่าได้มา
ค่ะ อืม
ซึ่งโค้ดเหล่านั้นเนี่ยก็สามารถเอามาขายได้นะครับ
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า ใน PayPal เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาประกาศขาย Account PayPal เนี่ย Account เป็นแบบ Premier นะครับ ยังมี
อืม
ยอดเงินที่คงเหลืออยู่เกือบ 900 เหรียญนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ขายในราคาไม่ถึง100เหรียญนะครับ ถ้าเราต้องการซื้อก็กดซื้อนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างว่าเขาก็แฮ็กมาหลายๆ Account นะครับ แล้วก็เป็น Account ที่ยังมียอดเงินอยู่นะครับ แล้วก็
ค่ะ
มูลค่าที่เขาอยากจะขายประมาณเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็สามารถจะมา
ถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งค่ะพี่พลการซื้อขายบน
ครับ
Dark Web เราใช้สกุลเงินอะไรคะ
ส่วนใหญ่ก็จะรับเป็นคริปโตครับ อันนี้ลองกดเข้าไปดูครับ
อ้อ
ว่าถ้าเกิดว่าเราสนใจจะซื้อนะครับ เขาก็จะรับเป็น
อ๋อเป็นบิตคอยน์
Bitcoin กับ Monero ก็เป็นคริปโตทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอเราติดต่อเข้าไปเนี่ย เขาก็จะส่งwallet address มาให้เรา ถ้าเราโอนเงินไปเรียบร้อยนะครับ หวังว่าเขาจะไม่โกงแล้วกันนะครับ ก็เราก็คงจะได้ account นี้มาจริงๆนะครับ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าการได้มาซึ่ง
ค่ะ
account เหล่านี้เขาได้มาแบบไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
หรือในลักษณะที่เขาประกาศขาย ข้อมูลบัตรเครดิตด้วยนะครับ ก็จะเขาบอกว่าเขาก็จะ ให้ทั้งชื่อของผู้ถือบัตร
อือฮึ
เลขบัตร 16 หลัก วันหมดอายุนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น CVV code ด้วยนะครับ ก็เป็นรหัส 3 ตัวที่อยู่หลังบัตรนะครับ
อืม
ก็ ขึ้นกับ แพ็กเกจนะครับ ถ้าเกิดว่า balance ในบัตรเยอะๆ ก็ขายแพงหน่อยนะครับ ถ้า balance ที่ไม่การันตีนะครับ ก็อาจจะขายถูกหน่อยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ มีรูปแบบ ต่างๆ คล้ายๆกันนะครับ ถ้ากดเข้าไปซื้อเนี่ย ก็รับเงินเป็นคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอาชญากรรมที่อยู่มานานแล้วกับ Dark Web นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอีกเว็บหนึ่งนะครับที่เขาก็ประกาศขายเหมือนกัน นะครับอันนี้ขายเป็น prepaid card
อืม อืม
ที่ต่างประเทศเขาก็จะมีเป็นลักษณะของ debit card ที่มีมูลค่านะครับสมมติว่าเราไปที่ Walmart หรือ grocery store ต่างๆเนี่ยก็จะมีขาย
อืม
prepaid card ต่าง ก็อาจจะบอกว่าสมมติเราต้องซื้อ100เหรียญเพื่อให้ได้มูลค่าบัตร100เหรียญนะครับแต่ว่า เขาก็บอกว่าเขาแฮ็กมาได้อ้างว่าเขาแฮ็กมาได้นะครับแล้วก็ เอามารวบขายนะครับผ่านทาง
อืม
Dark Web นะครับ
อืม
ก็เป็นลักษณะของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับแล้วก็ยังมีอยู่นะครับในปัจจุบันบน Dark Web นะครับอันนี้เป็นรูปแบบแรกนะครับที่
ค่ะ
เกิดขึ้นนะครับ
อืม
มานานแล้วแล้วก็ยังคงมีอยู่ทีนี้ ในปัจจุบันที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ว่า Dark Web เนี่ยมีรูปแบบของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ
ค่ะ
ก็คือรูปแบบของแก๊ง Ransomware นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งของแก๊ง
อืม
Clop นะครับซึ่งแก๊ง Clop เนี่ยก็โจมตีองค์กร หลากหลายนะครับ
อืม
แล้วก็ใช้เว็บไซต์ตัวเองอันนี้แหละครับในการประกาศว่าเขา แฮ็ก เว็บไซต์หรือว่าองค์กรอะไรมาได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของชื่อของบริษัทหรือองค์กรที่ตกเป็นเหยื่อนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีจำนวนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูกันว่า เขามีข้อความอะไรส่งถึงองค์กรที่เขาไปแฮ็กมานะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขา ให้บริการเรื่องของการทดสอบเจาะระบบนะ
อืม
หลังจากที่ องค์กรที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยถูกแฮ็กไปแล้วนะครับ จะมาจ้างเขาเนี่ยไปทดสอบเจาะระบบเพื่อหาจุดอ่อนหรือช่องโหว่ใช้ในการป้องกันเขาก็ยินดีนะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนตบหัวละลูบหลังนะครับ
อื
แล้วก็
ม
ตัวอย่างนะครับ อีกประกาศหนึ่งของเขาเขาบอกอัปเดตนะเขาบอกเขาแฮ็ก เว็บไซต์หรือองค์กรที่มีเว็บไซต์นี้มาได้มีข้อมูล50เทราไบต์นะครับ
อืม
แล้วก็ กำลังเตรียมความพร้อม ในการที่จะทำอะไรที่น่าสนใจนะครับ
อืม
หรือ เว็บไซต์นี้ องค์กรนี้นะครับ มีการถูกเปิดเผยข้อมูล
ค่ะ
ส่วนที่8นะครับ part 8ก็คืออัพ
อืม
มีการเปิดเผยมาแล้ว7ครั้งอันนี้เป็นส่วนที่8นะครับเขาอัปเดตนะครับก็คือมีการเปิดเผย นะครับไปไว้ที่ โฟลเดอร์นี้นะครับบนเว็บไซต์เขานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับก็เห็นว่ามีหลายที่นะมีธนาคารด้วยนะครับหรือว่ามีหน่วยงานที่เป็น วงการ พลังงานวงการ tech วงการ HR นะครับวงการ
ค่ะ อืม
Finance ต่างๆนะครับก็
อืม
จะมีหลายๆบริษัทที่ตกเป็นเหยื่อแล้ว ก็มีการถูกเปิดเผยข้อมูลที่ กลุ่ม Clop เนี่ยเขาแฮ็กมาได้
อืม
อย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราจะลงไปดูนะเขาก็จะบอกว่าเขา publish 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 ตรงนี้ครับ ก็จะเห็นว่าเขา
อืม
ยังเป็นกลุ่มที่ active อยู่นะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลของเหยื่ออยู่ตลอดเวลา
อืม
อันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับที่เราเห็นพฤติกรรมแล้วก็เห็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
อืม อืม ค่ะ
อันที่2เป็นกลุ่ม Lockbit อันนี้คนไทยอาจจะรู้จักดีนะครับ กลุ่มนี้ก็โจมตีองค์กรไทยเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ลักษณะของเว็บไซต์เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ที่มีการทำ เป็นช่องๆแบบนี้นะ แต่ละช่องก็คือ 1 องค์กรที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ
อืม
เรามาดูกันช่องแรกนะครับ เขาก็จะบอกว่า องค์กรที่ตกเป็นเหยื่อของเขาเนี่ยเป็นใคร เขาไปศึกษามาแล้วนะครับว่า Crossing Group เนี่ยเป็น เรียกว่าเป็น construction company ใน North America นะครับ
อืม
ก็เป็นองค์กรที่ใหญ่นะครับ พอกดเข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าองค์กรเนี้ยเขา ถูกโจมตีอะไรมาบ้างนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาบอก ประกาศตรงนี้เขาบอกว่าเขาให้เวลาองค์กรเนี้ย 4 วัน 22 ชั่วโมง 39 นาที
อืม
นะครับแล้วก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆ
อืม
ก่อนที่ไฟล์ทั้งหมดจะถูกเปิดเผยสู่สาธารณะ ผ่านเว็บไซต์กลุ่ม
ค่ะ
Lockbit นะครับ
อืม
เขาก็กำหนด deadline นะ ว่าถ้ากลุ่มเนี้ย
อืม
ไม่ติดต่อมาในเวลาเนี้ยภายในเวลาที่กำหนดตรงนี้นะครับ เขาก็จะเปิดเผย
ค่ะ
ข้อมูลทั้งหมด
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ บริษัทนี้ยังไม่ถูกเปิดเผยข้อมูลนะครับ แต่ว่า ยังมี ช่องอื่นๆอีกนะครับ อย่างเช่นบริษัท Cortina Watch ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่า
อืม
publish ไปแล้วนะครับ ก็เป็นไปได้ว่าเขาเคยนับถอยหลัง มีเขาดาวไปแล้ว แต่บริษัทไม่ต่อรองนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่เขาบอกว่าเขาดัมมาจากฐานข้อมูลนะครับของเว็บไซต์หนึ่ง
อืม อืม
ที่ เชื่อได้ว่าเป็นเว็บไซต์ของบริษัทนี้เนี่ย ก็มีการ เปิดเผยออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เราเห็น พอเรากดเข้ามาเนี่ยเรายังไม่เห็นว่าเขา ออกนี่เนาะ
อืม
เขามีการให้ไปดาวน์โหลดจากลิงก์ตรงนี้นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าองค์กรเนี้ยสนใจจะติดต่อจะต่อรองนะ ถ้าเกิดว่า อยากที่จะให้ลบข้อมูลทั้งหมดเนี้ต้องจ่าย 50,000 เหรียญ นะครับ
โอ้โฮ
หรือว่าอยากจะดาวน์โหลดข้อมูลทั้งหมด สมมติเราเป็นโจรหรือเราเป็นคู่แข่งกับบริษัทนี้แล้วเราอยากได้ข้อมูลของบริษัทนี้มากเลย
ค่ะ อืม
ต้องซื้อในราคา 50,000 เหรียญเช่นกันนะครับ
อืม
แต่อันตรงนี้ก็คงจะเป็นแค่ตัวอย่างข้อมูลนะครับ ที่เขาปล่อยมาให้ดาวน์โหลด เพื่อพิสูจน์ว่าเขาแฮ็กบริษัทนี้มาได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของ อาชญากรรมที่เกิดขึ้นใน Dark Web นะครับ
อืม
แล้วถ้าเราตกเป็นเหยื่อล่ะนะครับก็มีช่อง contact us นะครับสมมุติว่าเราตกเป็นเหยื่อแล้วเขาบอกว่า เขาเป็น Lockbit นะครับเราจะติดต่อเขาด้วยช่องทางไหนนะครับก็มี เรียกว่าโปรแกรม นะครับแชทให้ดาวน์โหลดเพื่อติดต่อ
อือฮึ
นะครับผ่านช่องทางของกลุ่มนี้นะครับเข้าไปพูดคุยถ้าเรา
อืม ค่ะ
ถูกแฮ็กแล้วเราก็ถูกข่มขู่ด้วยว่าจะเปิดเผยข้อมูลนะครับ
อืม
ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วก็ เข้ามาติดต่อกับเขานะครับถ้าเราอยากจะต่อรองหรือเราอยากจะได้ กุญแจรหัสลับเพื่อไปปลดล็อกระบบของเราเนื่องจากว่าระบบของเราถูกล็อกโดย
อืม
Lockbit Ransomware ทำให้ระบบเราไม่สามารถให้บริการได้นะครับอันนี้ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับมีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ สุดท้ายละอันนี้ไม่อยากเปิดเผยมากนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเป็น
อืม
Hidden Wiki นะครับ Hidden Wiki นี่รวบรวมลิงก์ทั้งหมดนะครับอย่างที่ผม บอกไปตอนแรกนะว่ามันไม่มี Google หรอกใน Dark Web นะครับแต่มันมี Wiki ซึ่ง Wiki เนี่ยเขาก็จะมีการรวบรวมลิงก์ต่างๆนะครับ
อืม
ของเว็บไซต์ใน Dark Web นะครับที่น่าเชื่อถือแหละนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาชญากรที่เขารู้จักนะครับก็รวบรวมมาไว้ครับอย่าง
อืม ค่ะ
Fish and Pound เมื่อสักครู่นี้ที่เราเปิดให้ดูว่าขาย PayPal Account หรือขายบัตรเครดิตเนี่ยก็อยู่ใน
อืม
Hidden Wiki ตรงนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินนะครับเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการขายเมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงนะ Dark Web ก็มีขายอาวุธนะครับ หรือว่าขายID ปลอมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการขายของเป็น e-marketplace ของ Dark Web เขานะครับ
ค่ะ อืม
มีการจัด บริการอื่นๆคล้ายๆกับการจดทะเบียนโดเมนเหมือนกับ เว็บทั่วไปนะครับที่เป็น Surface Web ใน Dark Web เอง
อืม
เขาก็มี Onion Name นะครับเป็น Domain Name Service นะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่าอื่นๆนะครับ เป็นบล็อกเป็นอีเมลนะครับเป็นฟอรัมนะครับ
อืม
หรือว่า ข้อมูลเรียกว่าเป็นบริการอื่นๆเป็นไฟล์อัปโหลดต่างๆเนี่ย ใน Dark Web เนี่ยก็มีการทำเป็นสารบัญอยู่ในวิกินะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นลักษณะของ
อืม
Search Engine นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะครับเราไม่แนะนำครับอีกทีว่าพวกนี้เป็นเรื่องผิดกฎหมายแล้วก็
ค่ะ เออ
การที่เราเข้าถึงเว็บต่างๆเหล่านี้ก็
อืม
อาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงกับเครื่องของคุณเองข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่องของคุณนะครับแล้วก็
อืม อืม
อาจจะทำให้เครื่องของคุณติดมัลแวร์หรือว่าโดน กลุ่มอาชญากรพวกนี้เขาหลอกนะครับแล้วก็โจมตีเข้ามาในเครื่องของเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อืม
ถ้าอยากจะลองเพื่อการศึกษาก็ทำด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นครับที่เราอยากที่จะให้เห็นว่า
อืม
Dark Web เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่
อืม
ที่เหมือน เป็นผีที่แบบมองไม่เห็นนะเราสามารถใช้เครื่องมือที่เข้าถึงได้แหละแต่ว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเป็นศูนย์รวมของอาชญากรรม
อืม
แล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราเห็น ธุรกรรมต่างๆก็รับผ่านคริปโตเคอเรนซีซึ่ง ก็ไม่ได้มีตัวกลางที่จะมาการันตีให้เราว่าการที่เราจ่ายเงิน ไปแล้วเราจะได้ของตามนั้นการที่เราไปดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆเนี่ยมันจะไม่ได้มีอันตรายต่อเครื่องของเราเวลาที่เราเอามาเปิดในเครื่องของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอดแคสต์นี้ก็เพื่อการศึกษาแล้วก็เพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วกลุ่มพวกนี้ก็มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งเหมือนกันแต่อยู่ใน
ค่ะ อืม อืม
Dark Web นะครับ
อืม
กลุ่มอาชญากรต่างๆที่มาโจมตีด้วย Ransomware กับองค์กรของไทยก็ตามนะครับก็มี Dark Web ของตัวเองนะครับเราสามารถจะไปดูได้ว่าเขาเปิดเผยข้อมูลของเราแล้วหรือยังนะ
อืม
หลังจากที่เขามาแฮ็กระบบของเราหรือเข้ามาข่มขู่เรานะครับก็สามารถจะเข้าไปติดตามตรงนั้นได้แต่ว่า
อืม
จริงๆแล้วก็มีบริการอื่นนะครับที่เป็นลักษณะของ Threat Intelligence ก็คือเขาจะรวบรวมข้อมูลข่าวกรองทั้งหมด บน Dark Web นะครับมาให้บริการเราอีกทอดหนึ่งนะครับซึ่งเราสามารถจะไปติดตามจากตรงนั้นก็จะปลอดภัยกว่าในมุมมองขององค์กรนะครับ
อืม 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 อืมแต่มันน่ากลัวมากๆเรียกได้ว่าครบถ้วนทุกสิ่งผิดกฎหมายจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราดูความเสียหายในระยะแรกของ
ครับ
Dark Web ในยุคแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ความเสียหายมันจะเกิดในแง่บุคคล Personal เป็นหลักแต่ว่าหลังๆความเสียหายมันเกิดในแง่ของธุรกิจเกิดกับองค์กรมากขึ้น ตอนนี้ภาคธุรกิจของไทยเขามีความตื่นตัวกับการที่ข้อมูลรั่วไหลเข้าไปสู่ Dark Web ยังไงบ้างคะแล้วก็เขามีวิธีการป้องกันไหมคะ
ครับคือจริงๆองค์กรไทยเนี่ยได้ มีการดำเนินการ
อืม
เรื่องของการปกป้องข้อมูล
ค่ะ
มาระยะหนึ่งแล้วนะครับจากการมาถึงของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแต่ละองค์กรก็ ตื่นตัวแล้วก็มีการดำเนินการในเรื่องของการจัดการ ข้อมูลส่วนบุคคล นะครับที่ดีไประดับหนึ่งผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เรื่องของการ ไปพิจารณาว่าเราจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลอะไรบ้างเพื่อ
อืม
การใช้งานในกระบวนการธุรกิจอะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่เก็บนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ตอนเก็บแล้วเราต้องมีการขออนุญาตเจ้าของข้อมูล นะครับ
อืม
เพราะงั้นเราก็ต้องชี้แจงถึงจุดประสงค์การใช้งานข้อมูลเหล่านั้นด้วยเพราะงั้น
ค่ะ
ก็เป็นการทบทวนว่าจริงๆเราไม่ต้องเก็บ ข้อมูลบางส่วนที่ไม่จำเป็นสำหรับการใช้งานของเราก็ได้นะครับ
อืม
ตั้งแต่การเก็บรวบรวมเนี่ยก็มีการทบทวนไปแล้วระดับหนึ่ง แล้วก็เรื่องของการใช้งานหรือการประมวลผลหรือการจัดเก็บภายในองค์กรเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละองค์กรก็ให้ความสำคัญแล้วก็มีการยกระดับมาตรการในการควบคุมที่ดีระดับหนึ่งแล้วนะครับรวมไปถึงเรื่องของ
อืม
การปฏิบัติอย่างสอดคล้องกับกฎหมายนะครับเช่นเรื่องของ การนำไปใช้งานการนำไปประมวลผลการนำไปส่งต่อ ให้กับบุคคลภายนอกนะครับ
อืม
รวมถึงเรื่องของการทำลายข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ ภายในระยะเวลาที่เราได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูล นะครับหรือที่ตกลงกับเจ้าของข้อมูลตอนที่เรารับเข้ามา
อืม
ทีนี้ พอเราพูดถึงข้อมูลรั่วไหลเนี่ย มันไม่เพียงแต่ข้อมูลส่วนบุคคลสิครับ ในองค์กรของเราเนี่ยยังมีข้อมูลประเภทอื่นๆอยู่อีกมาก
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นสูตรลับขององค์กรไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ถือเป็นความลับสูงสุดถ้าหลุดรั่วไปเนี่ยอาจจะทำให้องค์กรของเราได้รับความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเสียหายทางการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
มันก็จะมีข้อมูลอีกมากมายนะครับเป็นสูตรลับเป็น ข้อมูลที่บางครั้ง เรากำลังจะเข้าซื้อกิจการนะครับไม่ควรจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านั้นให้แก่คนที่ไม่เกี่ยวข้องถ้าเกิดว่ามันหลุดรั่วไปในช่วงเวลากับที่เราโดนแฮ็กนะครับจาก
อืม
ransomware ก็ตามหรือจาก ด้วยเทคนิคหรืออาชญากรกลุ่มอื่นก็ตามนะครับหรือด้วยสาเหตุอื่นๆที่ทำให้ข้อมูลเหล่านั้นรั่วไหลเนี่ย เราก็ต้องมีเรื่องของมาตรการที่ รัดกุมเพียงพอนะครับ
อืม
อาจจะยกเอาบทเรียนที่เราได้รับหรือว่าที่เราดำเนินการจากการ จัดการข้อมูลส่วนบุคคลที่เราทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มาใช้ กับประเภทของข้อมูลอื่นในองค์กรของเราเพิ่มเติมด้วยก็จะทำให้
อืม
เราสามารถที่จะดูแลหรือว่าป้องกันความเสี่ยงจากความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากข้อมูลประเภทอื่นๆที่อาจจะรั่วไหลไปได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าองค์กรตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำ Cyber Security อย่างถูกต้องพี่พลตอกย้ำนิดนึงว่าทำไมการทำ Cyber Security ถึงเป็นวาระเร่งด่วนขององค์กรในยุคดิจิทัลค่ะ
ครับ จริงๆเราเห็นภาพกันมันสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับว่าปัจจุบันเนี้ยเราให้ความยืดหยุ่น
อืม
กับการทำงานเรามีเทคโนโลยีที่เรานำมาประยุกต์ใช้
ค่ะ
เพื่อเอื้อประโยชน์ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับการทำงาน มากมายนะครับปัจจุบันนี้
อืม
พนักงานเราอาจจะทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับอาจจะไปนั่งร้านกาแฟอาจจะไป
ค่ะ
ทำงานจากที่บ้านหรืออาจจะไปอยู่ที่ต่างจังหวัดก็ยังทำงานให้กับองค์กรได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบของการล้อมรั้ว เพื่อป้องกัน
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลอีกต่อไป
อืม
เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มันจะเป็นรั้วแต่เป็นรั้วล่องหน แล้วรั้วล่องหนเนี่ยมันต้องติดตามไปในทุกๆช่องทางที่อาจจะมีความเสี่ยง
อืม
ที่ข้อมูลอาจจะรั่วไหลไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรนะครับปัจจุบันนี้เราไปใช้ Cloud Service นะครับแล้ว Cloud Service เหล่านั้นเนี่ยก็มีข้อมูลที่เป็นข้อมูลความลับขององค์กรหรือเป็นข้อมูลที่อ่อนไหวของ บุคคลที่เป็นลูกค้าของเรานะครับ
อืม
เราไปจัดการเรื่องของ Security ของ Cloud Service ที่เราไปใช้งานซึ่งอาจจะให้บริการโดยผู้ให้บริการจากภายนอกนะครับได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
หรือปัจจุบันนี้เราใช้อีเมลเนี่ยไม่มีผมว่าน้อยมากแล้วล่ะว่าเราจะตั้ง mail server ในองค์กรของเราเองเราก็ไปใช้บริการ Google เราไปใช้บริการ Microsoft นะครับ
อืม
เราไปดูแลความปลอดภัยของ ระบบหรือว่าของบริการที่เราได้รับจากผู้ให้บริการเหล่านั้นดีแค่ไหนอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ข้อมูลขององค์กรจะรั่วไหลไปได้
อืม
หรือ ในลักษณะของเครื่อง ของผู้ใช้งานที่เข้าถึงระบบหรือเข้าถึงข้อมูลขององค์กรนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่เพียงแต่แล็ปท็อป PC นะครับแล้วก็ไม่ได้นั่งอยู่ในองค์กรด้วยแต่ยังมีแท็บเล็ตยังมีอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือต่างๆที่สามารถใช้ในการเข้าถึง ระบบและข้อมูลขององค์กรได้ถามว่าไอ้รั้วล่องหนเหล่านั้นเนี่ยมันติดตามไปในทุกๆช่องทางที่ มีความเสี่ยง ที่อาจจะเกิดข้อมูลรั่วไหลได้แล้วหรือยังแล้วในฐานะของผู้บริหารนะครับเรามีเรียกว่า visibility หรือวิสัยทัศน์มากน้อยแค่ไหนว่ามันเกิดความผิดปกติขึ้นแล้วนะมันมีเหตุการณ์ที่อาจจะนำไปสู่เหตุละเมิดข้อมูลหรือเหตุละเมิดความมั่นคงปลอดภัยของระบบต่างๆเหล่านั้นหรือของอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้น
อืม อืม
ได้ทันท่วงทีนะครับก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตมากน้อยแค่ไหน ทันท่วงทีหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นคำถามให้กับผู้บริหารแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องในการจัดการปัญหาเรื่องของ
อืม
เหตุละเมิดต่างๆหรือปัญหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
อืม
Cyber Security ในระดับองค์กรทุกคนนะครับ
อืม ถ้าองค์กรไหนนะคะอยากรับมือกับภัยไซเบอร์นะคะอย่างทันท่วงทีอย่างถูกต้องนะคะก็ยังสามารถติดต่อเข้ามาที่ Bluebik Titans ได้เรื่อยๆนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่พลมากๆเลยค่ะมาเปิดโลกนะคะพาเราไปสำรวจว่า Dark Web ในปี 2023 คลิกเข้าไปแล้วจะเจออะไรบ้างขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ และจนกว่าจะพบกันใหม่ใน Bluebik Talk Podcast EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.